สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพามาดูต้นยางอินเดียชำน้ำที่ผมทำไว้เมื่อ1เดือนครึ่งที่แล้วนะครับ ว่าตอนนี้1เดือนครึ่งแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างแล้วน้องเป็นยังไงบ้างนะครับเนี่ยวันนั้นเราทำ2ตัวอย่างนะครับก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นน้ำที่เปิดจากก๊อกนะครับตัวนี้จะเป็นน้ำก๊อกที่เราทิ้งไว้1เดือนคือใช้แทนน้ำฝนนั่นเองครับว่าจะมีอะไรแตกต่างกันไหมนะครับก็เบื้องต้นก็น้องสามารถเจริญเติบโตได้นะครับแล้วก็เหมือนสร้าง ตุ่มรากขึ้นมาได้นะครับอันนี้มียอดแทงออกมาด้วยนะครับ แต่ก็จะมีบางต้นนะครับที่เขาพัฒนาการไปได้เยอะกว่า อันนี้สวยเลยครับ วันนี้เราจะมาดูต้นแบบนี้นะครับนี่เดี๋ยวเราจะมาเอาต้นที่มี รากนะครับออกมาแยกปลูกนะครับ อันนี้ได้1ต้นแล้วดูต้นนี้ ต้นนี้ก็รากเยอะเลยนะครับ2ต้นนะครับ ต้นนี้ยังไม่ได้ อันนี้ก็ได้ครับมียอดด้วย นะครับ3แล้วครับ ต้นนี้ก็มีทั้งยอดทั้งรากนะครับ อ๋อแล้วยังมีอีก2ต้นนะครับนี่ครับ2ต้นนี้ที่ผมทดลองปลูกตอน3สัปดาห์นะครับคือตอน3สัปดาห์นั้น น้องเป็นประมาณไหนอะ คือมีแค่ตุ่มนะครับน้องมีแค่ตุ่ม น้องมีประมาณนี้นะครับมีแค่ตุ่มขาวๆนะครับแล้วก็ผมก็เลยลองปลูกดูว่าเขาจะรอดไหม ก็ ดูใบก็ยัง สดๆอยู่นะครับก็น่าจะมีปัญหาอันนี้ก็แทงยอดสีแดงขึ้นมานะครับ ก็น่าจะปลูกได้นะครับเมื่อ3สัปดาห์นะครับมีตุ่มขาวๆแบบนี้นะครับยัง แต่ยังไม่มีรากแต่ว่าเขาน่าจะเจริญเติบโตน่าจะพอลงดินแล้วน่าจะเจริญเติบโตได้ช้ากว่า แบบนี้นะครับโอเควันนี้เราก็จะมาปลูก สีต้นนี้นะครับสีต้นนี้ โอเคเดี๋ยวผมเตรียมอุปกรณ์ปลูกสักครู่ครับเดี๋ยวเรามาปลูกกัน ส่วนต้นที่เหลือที่ยังไม่แทงรากนะครับก็เดี๋ยวเรารอให้น้องมีรากออกมาก่อนครับเราค่อย มาลงดินปลูกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการปลูกยางอินเดียก็ไม่มีอะไรยากหรือว่าซับซ้อนเลยนะครับเราก็ใช้เพียงแค่ดินปลูกกับกระถางไซส์เล็กนี่แหละครับปลูกถ้าน้องต้นโตขึ้นมาแล้วเราค่อย นำไปเปลี่ยนกระถางเป็นกระถางไซส์ใหญ่ขึ้นนะครับ สำหรับการวางต้นนะครับผมก็จะวางค่อนไปทางกระถางด้านใดด้านหนึ่งนะครับเผื่อเวลาเรารดน้ำหรือว่ามีลมพัดมาน้องจะได้มีที่ไว้พิงนะครับเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำที่เราแช่ไว้นะครับรดเข้าไปครับ มาต้นที่2แล้วครับแล้วก็ใส่ดินเข้าไปเหมือนเดิมครับแล้วก็ กดนิดนึงรดน้ำนะครับในต้นที่3อันนี้ก็เป็นกระถางที่แบบว่าพอจะหาได้ในบ้านนะครับไม่ได้ฟิกว่าจะต้องใช้ไซส์ไหนเบอร์ไหนนะครับแล้วก็พอดีมีหินเหลือก็ใส่เข้าไปด้วยเพื่อความสวยงามนี่อันที่4นี่คือแบบกระถางหมดแล้วครับก็ใช้แก้วน้ำที่ชำเขานั่นแหละครับมาเจาะแล้วก็ทำการปลูกซะนะครับก็ใส่ดินเข้าไปครับแล้วก็รดน้ำเหมือนเดิมครับก็เสร็จแล้วครับการปลูกยางอินเดียทั้งหมด4ต้นสำหรับการชำยางอินเดียที่แสนง่ายนะครับผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์แล้วกันนะครับยังไงเพื่อนๆที่สงสัยและอยากจะติดตามชมก็ กดลิงก์เข้าไปรับชมได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมมาถึงตอนท้าย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ